สวัสดีแฟนเพจอารมณ์ดีทัวร์และ cruisefanclub ด้วยนะคะ หลังจากได้รับสายจาก Star Cruise ประเทศไทยค่ะ วันนี้พันล้านรีบพาทุกคนมาที่ท่าเรือสิงคโปร์เพื่อจะมารู้จักกับเรือซูเปอร์เจมินายที่กำลังจะมีโอกาสได้ไปรับผู้โดยสาร ถึงท่าเรือแหลมฉบังประเทศไทยค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ทาง Star Cruise ยังให้โปรโมชั่นลดกว่าครึ่งราคานะคะ ภายในเดือนมิถุนายน 2560 นี้ค่ะ และวันนี้พันล้านนอกจากจะขออนุญาตพาทุกคนชมแล้ว ก็ยังจะขออนุญาตพาทุกคนไปชิมอาหารอร่อยๆบนเรือ Super Star Gemini ด้วยนะคะ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เราขึ้นไปบนเรือ Super Star Gemini พร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ เรือ Super Star Gemini เป็นเรือที่มีความจุประมาณ 1,500 บวกนิดหน่อยนะคะสำหรับ Passenger ที่เป็นผู้โดยสาร แล้วก็จำนวนของลูกเรืออีกนับพันคนเลยนะคะ
Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days.
แล้วตอนนี้เราก็พร้อมที่จะขึ้นไปบนเรือ Super Star Gemini แล้วนะคะ
Thursday, Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you. These days are
ตอนนี้กระเป๋ามารออยู่หน้าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ห้องพักเราอยู่ชั้น 6 นะคะ เป็น 6207 นะคะ
These days are
เมื่อเราเข้ามาภายในห้องแล้วนะคะ ด้านหลังประตูเราก็จะพบกับ Muster Station นะคะ เป็นจุดที่นัดหมาย เวลามีเหตุการณ์ต่างๆ ผู้โดยสารก็จะต้องเรียนรู้ว่าเราอยู่จุดไหนนะคะ You are here ก็คือนี่เราอยู่บริเวณด้านหัวเรือนะคะ และ Assembly Point นะคะ จุดที่เราต้องไปรวมพลก็คือ C1 นะคะ ส่วนของลายอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ส่วนของที่นั่งค่ะ ตรงนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะคะ ที่นั่งบริเวณห้อง Dynasty นะคะ จะเป็นห้องที่นั่งที่ชมวิวกระจกท้ายเรือแบบนี้นะคะ ถ้าผู้โดยสารนั่งอยู่ตรงบริเวณชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ก็จะสามารถมองออกไปทะเลด้านนอกได้นะคะ และนี่ก็คือห้องอาหาร Mariner นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารหลักบนเรือนะคะ ก็จะบริการทั้งมื้อเช้า มื้อกลางวัน รวมถึงมื้อเย็นด้วยนะคะ จุดเด่นของห้องอาหาร Mariners แห่งนี้นะคะ ก็คือจะเป็นห้องอาหารที่เป็นห้องหลักค่ะ อยู่บริเวณส่วนกลางของเรือพอดีเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่ที่ห้องอาหารบลูลากูนนะคะ ห้องอาหารห้องนี้พิเศษยังไงคะบนเรือนี้ก็คือว่า 24 ชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าคุณหิวตอนไหน ถ้าเกิดว่าคุณอยู่บนเรือ Super Star Gemini คุณแวะมาได้ที่นี่แน่นอนเลยนะคะ เมนูอันนี้นะคะที่เป็นจานเด็ดที่สุดนะคะ ที่แอดมินขอแนะนำนะคะ นี่คือซุปบักกุเตนะคะ หนังปลาทอดนะคะราดซอสไข่แดง สูตรของที่นี่เขาพิเศษตรงที่ว่าเขาจะทอดแล้วก็คลุกด้วยไข่แดงนะคะ ก่อนกินแนะนำให้ดมก่อน เพราะว่ามันหอมมากค่ะ ข้าวมันไก่ค่ะ ทอดอร่อย ยังไม่สั่งไก่ได้ไหม วันนี้อร่อยขึ้นเปลี่ยนน้ำมันป่าวะ เมื่อช่วงเช้าเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องอาหาร 3 ห้องนะคะ ซึ่งเป็นห้อง complimentary ของเรือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bella Vista Mariners แล้วก็ Dynasty นะคะ ที่สำคัญเนี่ย อาหารหลากหลาย ทานได้ทั้งเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ฟรีด้วยค่ะ ขอแนะนำกับเซตนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเซตที่คุณผู้หญิงสาวๆ น่าจะถูกใจนะคะ แอบกระซิบว่าเป็นเซตที่เหมาะกับการบำรุงผิวพรรณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรวะ Value Special Set นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ นี่อะไรวะ อันนี้ค่ะ เป็น lobster ไม่เห็นหัวนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าเนื้อเยอะใช้ได้เลย จานนี้ค่ะ จานนี้นะคะอาบาโลนน้ำแดงนะคะ อ๋อ อันนี้ <laughs> นี่นะคะคุณผู้ชม อูด้งผัดเนื้อเป็ดนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรต่างๆ ที่เขาบอกว่าเซตนี้รวมๆกันแล้วก็คือ ผิวเด้งเต่งตึงดึงดังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นซอสราดนะคะ เมนูเด็ดที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นซุปกระดูกปลาฉลามนะคะ บ๊ายบาย